เข่าผมหันงี้ ตอนนี้หางไม่มั่นใจ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปดูน้องหมาไทยผสมนะครับที่เจ้าของบอกว่าไปเรียนมาแล้ว3 เดือนนะครับแต่ก็มีอาการต้องเรียกว่าไม่ใช่อาการสั่งไม่ได้นะแต่อาการเฝ้าพื้นที่ยังคงมีความสัญชาตญาณของพันธุ์ไทยๆแล้วก็มีความเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูหน้างานพร้อมกันแล้วก็ไปสอนเจ้าของเนี่ยให้ควบคุมจังหวะความรู้สึกเขาให้ได้นะครับไปเลย let's go
What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แพทดูหาง อ่ะไม่ได้มั่นใจเพราะตอนแรกเข่าผมหันงี้ ตอนนี้หางไม่มั่นใจนะขออีกทีแพทไม่นั่ง
ไม่ นั่ง ต้องแรงมาก
ดึงขึ้นตรงๆครับ
ไม่ นั่ง
แล้วตอนไปเรียนมาเขาไม่ได้สอนวิธีใช้หรอ
สอน
คือเขาให้เราไปทบทวนไหม
มีครั้งเดียวอืม
มีใช่ไหม ตอนรับกลับเหรอครับ
ใช่
แสดงว่าเขาส่งเป็นคลิปมาให้เราดูเรื่อยๆว่าน้องหมาเป็นยังไงถูกไหม
ไม่ได้ส่งคลิปตอนเรียนนะ
มาหมายถึงว่าตอนเขาฝึกเองเขาส่งมาไหม
ไม่มี
เอาแล้วคุณแพทเป็นไงไปเยี่ยมน้อง
ไปรับทุกอาทิตย์
อ๋อรับกลับมาดูทีแล้วตอนที่เขารับกลับเขาไม่ได้บอกเลยเหรอว่าต้องสอนยังไงต้องตัวยังไง
ก็ มีก็แบบสอนให้อยู่ในสายเนี่ยสอน
เข้าไปแล้วนะเบอร์เนาะ
อันนี้ให้หมุนเลยใช่ไหม
ไม่หมุนไม่หมุน
อย่าเพิ่ง
เห่าเป็นคำ
เห่าเยอะใช่ไหมแค่แบบอย่างนี้ไม่ต้อง
เห่าเป็นคำ ถ้าเป็นจากเห่าเป็นคำกลายเป็นเสียงเนี่ยครับเสียงสองในลำคอเป็นการอุทธรณ์อุทธรณ์คือหงุดหงิด
อ๋อ
แต่ไม่กล้าแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือพี่จะต้องทำให้เขาเรียนรู้ให้ได้ว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่พี่จะต้องฝึกเขา
อืม
และเงื่อนไขอะไรบ้างที่พี่จะไม่ยุ่งกับเขาคราวนี้สุนัขเป็นสัตว์ฝูงที่ผมบอกถ้าพี่ชี้นำเขาได้อะเขาจะไม่งี่เง่าหรอกแต่ตอนนี้เขางี่เง่าเพราะเขากลัวคนแปลกหน้ากลัวทุกอย่างไม่ไว้ใจทุกอย่าง เอางี้ถ้าพี่รู้สึกว่าเสียงไหนที่พี่รู้สึกไม่โอเค หมุน
ไม่
พี่เป็นคนตัดสินใจแทนไม่ใช่ผม
ให้ออกเสียงเลย
พี่เป็นคนตัดสินใจแทนคราวนี้เวลาที่หมุนเดี๋ยวพี่ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงนั่งหมอบลดการป้องกันตอนนี้เขาลดการป้องกันอยู่
อืม
แต่ในจุดที่ไม่ 100% ไม่ 100% คืออะไรเขา 100% คือเราจะใช้ท่าเดียวกันนะครับท่าหลักสากลต่อให้เป็นฝึกแบบ negative แบบทหารมาเขาก็ดึงอยู่ซ้ายถูกไหม
อืมอืม
แต่ถ้าเป็น positive แบบผมหน่อยๆเนาะพี่พยายามดึงให้เขาอยู่ซ้ายมือเป็นท่า standby ไม่ให้ลักกี้มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่ตรงไหนระหว่างพี่ให้พี่เป็นคนชี้นำตั้งแต่จังหวะแรกเลยอยู่ซ้ายเข้าแม่เท่านั้น อันนี้คือข่มด้วยท่าน่ารักนะพี่เห็นโดดแตะเหมือนขอร้องอย่าเถอะเลิกทำฉันเถอะอันนี้คือข่มด้วยท่าน่ารัก
เนี่ยไม่ยอมมาอยู่ข้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเขานั่งหรือหมอบถือว่าพี่ชนะพี่วินแต่แค่ไม่
ๆอ๋อ
100% แต่อย่างเงี้ยไม่ได้ละอันนี้ด้านขวาผู้ติดซ้ายไม่เอานะซ้ายซ้าย คราวนี้ถามว่า
ดูไม่ยอมมา
ถ้าถามผมนะถามว่าถ้าสมมติน้องหมามันเลี้ยงง่ายจริงๆไม่ต้องไปส่งไปเรียนไม่ต้องไปเจอผมหรอกเพราะถ้ามันเลี้ยงง่ายมันหัวอ่อนอ่ะพี่ดุมันสองทีอ่ะมันก็กลัว
อืม อืม
แต่คราวเนี้ยน้องหมาประเภทเนี้ยความยากคือมันเป็น sub คำว่า sub คือพี่อาจจะรู้สึกว่าโอเคช่วยชีวิตมาหนึ่งชีวิต adopt มาได้บุญได้กุศลด้วยแต่ความยากก็คือเวลาที่มันเป็นสายพันธุ์ที่ไม่รู้ว่าเป็นทิศทางไหนอะครับ เวลามันอารมณ์ดีมันอารมณ์ดีดี
อืมอืมอืม
เวลามันร้ายแม่งแบบร้ายแบบเหมือน on off เปิดสวิตช์ไฟเลยซับสวิตช์คราวนี้ปัญหาคือถ้าพี่ไม่ให้เขามีหน้าที่ตลอดเวลาหมายถึงว่าโฟกัสกับคนยอมรับคนนะครับมันจะฟุ้งซ่านคำว่าฟุ้งซ่านเห็นอะไรก็อยากจะเห่าเห็นอะไรตะคุ่มก็คุ่มเข้าไปเห็นคนแปลกหน้ายืนมาหน้าบ้านก็ทำ
อืม อืม อืม
คราวนี้พี่จะเห็นว่าหยุดเองผมยังไม่ได้จับเลยนะ ถามว่าทำไมอย่างที่ผมบอกสุนัขเป็นสัตว์ฝูงถ้าพี่ไม่ชี้นำพี่ไม่เป็นจ่าฝูงเขาเป็นจ่าฝูง
อืม
การเลี้ยงหมาเนี่ยมันจะมีข้อผิดพลาดนิดนึงพี่ในโซเชียล เราเลี้ยงแบบลูกเกินไป
อืม
ไม่ได้ เพราะสุนัขเป็นสัตว์ฝูงถ้าพี่คุมกะลาหัวเขาไม่ได้ในความรู้สึกว่าพี่ไม่สามารถเป็นจ่าฝูงที่จะคุมทุกสถานการณ์ได้เขาก็เป็นนะ
อืม
แล้วน้องหมาส่วนมากเวลามันเป็นปุ๊บมันจะปากปอก
อืม
เห่าทุกอย่างแล้วก็เริ่มวางกฎในหัวว่าฉันไม่ถูกใจคนนี้ฉันเกลียดคนนี้เป็นพิเศษอย่างเช่นทรงผมรูปร่างหน้าตามันก็จะกัดพี่รักเขาผมแนะนำว่าให้เขามีหน้าที่หน่อยคำว่าหน้าที่คือหน้าที่โฟกัสแม่ยอมรับคุณพ่อยอมรับคุณลูก
อืมอืม อืม
นะครับพี่จะเห็นว่าไม่เห่าแล้วเห็นปะ มันเป็นเรื่องของจังหวะบางทีอะแต่ถ้าพี่ใช้วิธีดุเกินไปอย่างไปส่งไปเรียนเงี้ยกลายเป็นว่าลักกี้เขาจะมีภาพจำแต่ว่าต้องสั่งให้เป็นแล้วฉันต้องกลัวมาถึง complete มันถึงจะสมบูรณ์ซ้ายขอซ้าย ขอซ้ายใช่พี่ขอซ้าย ขอซ้ายแล้วหย่อนแล้วหย่อนนั่งหมอบลดการป้องกันถูก
แล้วคือไม่ยอมมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ไม่ยอมร้อยแต่อย่างเงี้ยผมตีให้80 80เพราะอะไรเพราะอยู่ในซีกซ้ายแต่หลบหลัง
อืม
การฝึกของผมอย่างที่บอกคือเราจะไม่โหดเขาตลอดเวลาแต่เราจะสอนเขานะแต่สอนแบบที่เขาคิดและมีหน้าที่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหมาคิดจนมีหน้าที่จนชินพี่ไม่ต้องยุ่งกับเขาพี่แค่แบบปลูกต้นไม้นั่งทำอะไรอย่างเงี้ยน้องหมาจะมองใครทำบ้างเขาจะรู้สึกว่าถ้าพี่ชายอยู่ข้างนอกเนี่ยฉันมีคนคุ้มกะลาหัวฉันละ
อืม
โอกาสเห่าจะน้อยลงแล้วเขาจะมองแต่พี่ว่าพี่จะทำอะไร พี่จะเรียกใช้อะไรเขาไหมพี่หย่อน อันนี้ตอนที่โดนกัดนี่คือญาติหรือนี่คือเดินเข้ามาเหรอครับ
พี่สาว
คือเจอกันแต่เด็กไหม
เจอแต่เด็ก
คือเล่นกันตั้งแต่เด็ก
ใช่เขาเริ่มเป็นตอนน่าจะ6 เดือนเนาะพอกลัวปุ๊บจะเห่าแทน
เห่าไล่ไว้ก่อน
ใช่
โวยวายไว้ก่อน
ไม่หนีไม่หนีจะเห่าไว้ก่อน
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยเขาอยู่ตรงนี้ปกติแล้วเขาอยู่ในบ้านนะพี่ ปกติแล้ว
อยู่ในบ้าน
อ๋อปกติอยู่กับพี่อยู่ในบ้าน่
ใช
แสดงว่าอยู่ในบ้านตอนอยู่ในคนในบ้านเนี่ยเวลามีอะไรผ่านหน้าบ้านมีคนมาส่งของเขาตกใจไหมเขาเห่าไหม
เออ บางทีก็ห้ามห้ามไม่เห่าก็ไม่เห่า
คือเห่าไปก่อน
ห้ามก่อนห้ามก่อน
ห้ามก่อนแต่พี่เห่าบางครั้งก็ห้ามได้บางครั้งก็ห้ามไม่ได้อย่างนี้ป่ะ
ก็จะวิ่งเนี่ยวิ่งมาดูวิ่งมาดูว่าใครมาวิ่งไปวิ่งมา
เหมือนข้างๆหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช่ใช่วิ่งมาดู
อ่ะพี่ดูหางไปแอบดูหางกันก่อนปลายหางชี้ลงคือคิดใช่ไหมแต่ตอนนี้จะเห็นว่าปลายหางเหมือนเกี่ยวข้าวคือชี้อยู่ด้านหลัง
อืม อืม
อันนี้คือโหมด balance โหมด balance คือยืนทรงนี้กันอ่ะแล้วหางเขาเป็นอย่างเงี้ยพี่ได้แต้มนะ
อืม อืม
ได้แต้มจากการเรียนรู้เขาว่าผมอ่ะไม่มีอะไรพี่ดูหูอ่ะเราลองดูหูกันนะครับหูจะออกอย่างนี้นะหูหางตาสุนัขจะไม่หลอกกันนะครับ แล้วก็เวลาเขากลัวครับอย่างนี้นี่คืออาการกลัวหัวตกมองเนี่ยคือกลัวแต่เวลากลัวเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไป cheer up อย่าไปคุยกับเขาว่านี่พี่คนนี้นี่พี่คนนั้นไม่มีอะไรอย่าทำ
อ่าพูดตลอดเลย
อ่ะถามว่ามีเหตุผลให้ไหมมีครับพี่เพราะว่าเวลาที่ใจเขาอ่ะมัน
อืม
down ไปแล้วมันกลัวไปแล้วแล้วพี่ไป support ตอนเขาอะไรอุ้ยอ๋อเอาก่อนเลยลูกสบายสบายลูก อ่ะหมุนถ้าเห่าหมุน พยายามหมุนให้ครบรอบนะพี่โอเคแล้วหย่อน ผมเชื่อว่าเขาฉลาดเพราะว่าถ้าเขาเป็นหมาลันหมาดื้อพี่หมุนอยู่ 3-4 ทีอย่างเงี้ยมันจะต้องไม่เงียบ
อืม
อ๋อเพราะเมื่อกี้เขาเห่าหนึ่งทีอ่ะพี่หมุน อาจจะดูน่าสงสารนะแต่ต้องทำหมุนเลยรอบตัว
มันแบบต้านมาก
หย่อน คืออ่ะถามว่าถ้ามุติว่าอยู่ๆจะหมุนอย่างนั้นนะเขาจะคิดตามไม่ทันก็จะกลายเป็นหมาที่หวงแล้วก็เฝ้าบ้านเกินเหตุ
ใช่เป็นหมาเฝ้าบ้าน
อันนี้จริงๆพี่ไม่ได้กลับเฝ้าบ้านใช่ไหมกลับมาแบบเป็น family มาน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
โอ้ยอยากให้แบบหมาอยากได้หมา friendly อ่ะ
เอาแบบใครเล่นก็ได้ใครจับก็ได้อะเป็น
ใช่
terrier กับหมาไทยพี่
ใช่ไม่ถ้าอยู่กันเองอ่ะ
ผม ไม่มีผมใช่ไหม
พอมีคนพอมีคนอื่นปุ๊บเท่านั้นแหละ
เขาไอ้นี่ไงเขาป้องกันพี่แหละเขารักพี่เขารักแหละแต่เขารักแบบจ่าฝูงรักลูกฝูง
มันห่วงห่วง อืม
รักในมุมของเขาอะแต่เราไม่ต้องการมุมอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เห่าผมแทบเป็นแทบตายนั้นดังจนคุยกันไม่รู้เรื่องนะแล้วเขาเห่าแล้วพี่แก้ไขอย่างถูกจังหวะตามคำแนะนำของผมตะกี้เนาะแล้วตอนนี้เขาหยุดอะแสดงว่าตัวเนี้ยมีลุ้นที่จะไม่เห่าเลย
อืม
และมีลุ้นที่จะไม่ดุด้วยถามว่าทำไมถึงผมพูดอย่างนั้นเพราะว่า1มันฉลาด2มันมีทุนในการเรียนรู้มาล่างแต่ตอนที่พี่สั่งโชว์ผมอะแล้วเขาไม่ทำอะเพราะว่าเขามัวแต่กลัวผม ไม่โฟกัสเรา
ไม่ยอมมาข้างๆเลย
ไม่ยอมหรอกพวกเนี้ยเวลาเขาอยากเขายอมแพ้พี่ก็จริงแต่ว่าเขาไม่อยากให้พี่
ดูดิ
ปกครองเขา 100%
ไปเดินข้างนอกคือ ไม่เป็นมิตรกับหมาสักตัวเลย
พุ่งอ่ะพี่หรือว่าแบบ
พุ่ง
ประมาณว่าแบบไม่ได้ทำอะไรแต่อยากเข้าใกล้ฉัน
เอ้ย ขู่ ใช่ใช่ใช่
กูในลำคอ
ใช่ขู่แล้วก็ถ้ามีหมาตัวอื่นมาดมก็จะ
อ่ะผมถามงี้ก่อน ธรรมดาพี่ชมเขาเวลาทำดีพี่ชมว่าอะไร
เก่งมาก
โอเค
เสียงเสียงขู่นั่นแหละ
โอเคเสียงเดียวผมนะเสียงแหล่ๆผมนะ <laughs> ถ้าผมตบมือแล้วเขาไม่เห่าผม ผมอยากให้พี่เรียกชื่อนะใจเย็นๆเป็นจังหวะนะเรียกชื่อแล้วชมเก่งมากโอเคปะ
อืม
อย่าเราจะเก็บรายละเอียดตรงที่ไม่ฮึบเลยเอาใหม่นะ ชม
ลักกี้เก่งมาก
ถูก แต่ว่าขอชมทีเดียวนะแล้วอย่ามีวลีคำว่าวลีคือลักกี้เก่งมากอู้เก่งสุดๆเก่ง
เหรอ
ไม่เอาเราชมให้เป็น word เป็นสัญลักษณ์ซึ่งกันและกันว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เธออยู่เฉยๆแม่ชื่นชอบแม่ชื่นชมอยู่เฉยๆอ่ะอย่างนี้เหรอวะ
อันนี้ขอคุณแล้ว
คุณแล้วใช่ไหมเขาคุณแล้วครับแต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันอื่นเห่าไหม
ถ้าเป็นเคอรี่
เป็นแก๊ปเป็นก๊บอะไรเงี้ยเห่าปะคราวนี้ผมอยากให้พี่อย่างนี้
ห่าวห่าว
เนี่ยอยู่ดีๆก็ตีใจ
เนี่ยเขาอยากให้พ่อช่วยเนี่ยท่าชวนเล่น
เนี่ยแหละทาสคนแรก นั่งลงนั่งลง เอ้ยไม่ นั่ง ก็เห่า
หมุนพี่หมุนฟึบเลยฟึบปึ๊บ
ไม่ โอ้ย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 
ใช่แล้วก็กลับที่เดิม Silent Command ถูก นั่งหมอบรถ defense แล้วก็หยุดเป็นจังหวะให้เขาคิดว่าถ้าเห่าแม่ยุ่งกับเธอถ้าไม่เห่าแม่ไม่ทำอะไรเธอ
มาไอ้นี่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นๆพี่ผมจัดการเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนแหละเพราะว่า
ไม่มีแรงดึง
แต่เขาไม่ล็อกเป้าผมแล้วเขามองอะไรก็ไม่รู้ดูหูอ่ะหูอย่างนี้เลยอ่ะเห็นไหม
อย่างเงี้ยแหละแต่เดี๋ยวเพราะอย่างยายที่เคยเจอเขาอะแม่ มาวันก่อนนึกว่าจะจำได้จำไม่ได้
จำไม่ได้
แล้วก็กินขนมกับมือด้วยนะ
กินหนมแต่ไม่เชื่อง
ใช่
เก่งไงฉลาดแอบหลอกกินหนม
พอเผลอปุ๊บจะแงบเลย
คือหันหลังปุ๊บจะแงบน่องอย่างนี้ใช่ไหมครับมีความเป็นหมาไทยสูงมากอะถ้าหันหลังจะแงบน่องครับไอ้เจ้านี่เวลาเห็นใครกลัวเขาเนี่ยเขาจะชาร์จใส่ด้วยถูกไหม
อืม อืมอืม
มีความเป็น terrier ชอบไล่ล่าแล้วก็ต้อนครับการเลี้ยงอย่างเงี้ยมันดีนะได้บุญ แต่ผมจะมองเป็นเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าจะเดาอะไรไม่ได้
โอ้ยพูดเหมือนกันเลย
ถ้าโชคดีอ่ะมันจะเจอหมาดีมากไอ้ธรรมดาเขากินนมหมาอะไรไหมครับขออนุญาตนิดนึง
มี
เดี๋ยวผมจะลองหาจังหวะให้พี่จะได้แบบพัฒนาเขาเองได้ครับ
อันนี้มันเห็นเราเป็นนกฝูงมัน
ใช่เนี่ยเห็นไหมฉลาดอ่ะดูหูพี่เห็นหูปะหูมาด้านหน้าเห็นถือขนมหูมาด้านหน้าไอเนี้ยมันหลอกกินหนมผม
อืม
เพราะหูมันอย่างนี้ไง ไม่เห่าเพราะว่ารู้ว่าถ้าฉันเห่าอ่ะฉันอดกินหนมเนี่ยผมถึงบอกให้ดูว่าเนี่ยบางทีมันดูน่ารักเรียบร้อยยื่นหนมมาให้อ่ะแต่หูอย่างเงี้ยมันหลอกกินหนมคนให้
อืม อืม อืม
ดูทำหน้า
มันไม่ได้อะไรเลยเราไม่ได้อะไรจากเขาเลย เห็นไหมดูอารมณ์ดีนั่งหมอบหมอบ นั่ง หมอบ หมอบ
หมอไม่เป็น
ลักกี้นั่ง นั่งเก่งมากเห็นไหมพี่ดูหูทำตามแต่กินหนม นั่งลักกี้นั่ง ยังไม่ได้โยนนี่สัญญาณมือก่อนนั่ง ไม่ นั่ง เก่งมากเห็นไหมเนี่ยสัญญาณมือมีอันนี้ผมขออนุญาตนะพี่ อ่ะลักกี้ โอเคอ่ะอันนี้อย่างที่บอกคือให้ดูก่อนว่าเขารู้จักสัญญาณมือที่พี่ฝึกมาไม่ได้เสียไม่ได้หายแต่ว่าเขาบอกพี่ไหมว่านั่งคือต้องอย่างนี้
ไม่เลย
เฮ้ย
บอกว่าวะ
บอกว่า
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยบอกว่าต้องนั่งอย่างนี้
อันนี้
อันนี้ผมดูนั่ง เก่งมาก
เขาเน้นกระตุกเชือก
กระตุก ลักกี้ นั่ง เก่งมากเห็นไหมดูหางอ่ะหางไม่ได้ชี้ลงนะไม่ได้กลัวนะแต่หางออกด้านหลังแสดงว่าอยู่ในโหมดผ่อนคลาย ลองลูก หนูว่าลอง นั่งแล้วแต่หนูกล้าให้กับมือถูกไหม อ่ะคราวนี้หนูลองสั่งนั่งชมก่อนนะเก่งมากแล้วหนูบีหนมเวลาบีหนมนะอาบอกเทคนิคนี้คนส่วนมากอ่ะเวลาให้ขนมเนี่ยชอบรู้สึกเองว่าต้องจิ๋วจิ๋วเพราะว่าเวลาเขาทำให้ดูมันจะจิ๋วจิ๋วสมมติเราดูกระปอกปากมันอย่างนี้ใช่ไหมครับพยายามบีให้ประมาณสมน้ำสมเนื้อเขาจะรู้สึกว่าทำแล้วคุ้มลองดูนะคะ ทำอย่างนี้นะลูกช้าๆนะนั่งอย่างนี้ธรรมดาเห่าไหมพี่
อ้าว
ไม่เห่าชมก่อน
ลักกี้เก่งมาก
ถูกไม่เป็นไรแค่นั้นได้เก็บทุนอย่างที่ผมบอกทุกสถานการณ์อ่ะเราต้องชี้นำสมมติพี่เข้ามาไม่เห่าชมก่อนหนึ่งทีสมมติพี่เขาบอกไปไม่เห่าพี่ชมอีกหนึ่งที พี่อย่าเดิน พี่ต้องชี้นำเขาต้องอย่าเดิน พี่อย่าเดินอย่าเดิน
อันนี้เราต้องกระตุกเขามาไหม
ไม่ต้อง คือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนวันนี้เราจะปรับพฤติกรรมเราจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ใช้การ control ตลอดเวลาแต่เราจะหาจังหวะที่พี่จะสื่อสารเขาได้น้องอยู่ลองสั่งนั่ง
นั่ง
ชม
น่าเก่งมาก
บีหนมแล้วยื่นใส่ปากถ้าหนูยื่นได้
ยืนได้กับคนในบ้าน
ถูกเอาใหม่ลูกนั่งอ่ะลองดูสัญญาณมือลองดู เอา
เดี๋ยวสิ่งเราเยอะ
ไม่เป็นไรทำเลย
นั่ง
อ่ะยื่นอย่างนี้นั่งตบตบบอกนั่งแล้วยืน
นั่ง
เก่งมาก
เก่งมากเอาไปนี่มา
แหมเขาไม่กัดเราอ่ะเรายื่นได้แต่เดี๋ยวเมื่อกี้หมดแล้วเหรอ
อ๋อหมดแล้ว
โอ้โห
ดูแบ่งขึ้น
คุ้มทุนเนี่ยคุ้ม
อันนี้คุ้มไปโอ้โหผมเห็นเมื่อกี้ผมให้ยืนนิดเมื่อกี้บีอย่างเงี้ยต้องมีอยู่
ไม่เอา
4-5 รอบอันนี้2รอบหมดแสดงว่าเมื่อกี้
เอาไม่รู้
เปิดพัดลมหน่อยร้อน
ผมเห็นอันสุดท้ายขนาดนี้ใช่ไหม
คุ้มเลยทีนี้
ใหญ่ไปลูก
เอาใหญ่ไป
ใหญ่ไปเอาอะไรจริงๆแล้วอะไรก็ได้นะที่เขาทำตัวดีอ่ะพี่ bookmark ไว้แต่ว่านี่ไม่เคยเล่นกับน้องหมาเท่าไหร่ใช่ไหมลูกไม่รู้วิธีการบีหนมใช่ไหมลูก
เออเล่นกับ
หนูไม่ค่อย
เล่น
แมว
เล่น
กับแมวหนูเป็นสายแมวสาย feline ไม่ได้สาย canine ข้างหลังอ่ะมันจะมีรอยขีดถูกไหมลูกสมมติว่าไซส์เนี่ยผมแนะนำว่าให้บีสัก2ขีดกำลังสวย
2 ขีด
2ขีดค่ะ2ขีด2ขีดบีลงไปเลยมันหักได้2ขีดก็
อย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ประมาณ
สองขีด
อะไรครับ
ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ลูกประมาณ2ขีดลูกสบายสบายลูกแค่บอกว่าประมาณ2ขีดเฉยๆไม่ได้ออกสอบ <laughs> หยอกนะหยอกนะอ่ะลองสั่งนั่งค่ะ
โอ้มันนั่งอยู่แล้วอะ
ถ้ามันนั่งอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวสั่งได้เลยนั่ง
นั่ง
เก่งมาก
เก่งมาก
ให้ชมก่อนนะครับค่อยยื่นขนมให้เขามีสติหน่อย นั่ง
งง
นั่งเลย
นั่ง
อันนี้อย่าให้รู้มาก
นั่งก่อน
นั่งก่อนถูกอ่ะ
<laughs> มันรู้อ่ะ
ถ้านั่งก่อนแล้วเรา
เอาไหม
บางทีมันก็นั่งก่อนตลอด
ให้อ่ะ มันหลอกกินขนม
ใช่มัน
ต่างนะ
ใช่ส่วนใหญ่
อาจจะ
ไม่
มีถอยตูดด้วย
ไม่
อ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นฟุกอย่างนี้นะผมอยากจะให้น้องเขาอะแกล้งบอกว่าถอย
ถอยไป
จะได้ถอยคำถอยเอง
อ๋อ
จังหวะที่เขาฟุกทำเราก็ใส่ word เข้าไปเราก็จะได้อีกคำหนึ่งแล้วนะ
ได้ถอยเป็น
ใช่ครับ
น้ำลาย
มือเขาได้ไหมซ้ายขวาได้ปะ
ได้ ได้หมด
ได้ลองขอมือดู
ขอมือ ไม่นั่งขอมือขอมือขอมือ
ผมแนะนำไว้ให้เลือกด้วยเดี๋ยว
นั่งก่อน ขอมือขอมือซ้ายขอมือซ้าย
ให้นมก่อนให้นมก่อนให้นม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  อย่างเงี้ยการให้
ไม่ใช่
ให้เลยให้เลยให้เลยให้ก่อนให้ก่อนหนูเพราะหนูใช้งานเขาแล้วไง
ใช่ใช่
อ่าให้
อันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ละเอียดลงเลือกซ้ายและขวา
อืม
คำว่าซ้ายคือซ้ายเขานะจะได้ไม่งงกัน ซ้ายก็คือซ้ายเขานู่นวะขวาคือขวาเขาลองขอมือซ้ายมาลองดู
ขอมือซ้ายไม่
ถ้าสมมติให้ผิดท่าให้บอกว่าไม่ไม่แล้วมือออกแล้วก็เอาใหม่ขอซ้าย
ซ้ายมือซ้ายไม่
ไม่ ซ้าย
มือซ้ายไม่มือซ้าย
ไม่ เก่งมากแล้วยื่นให้
เออ
นี่คือความละเอียดครับเล่นเหมือนกันแต่จังหวะเนี่ยมันต่างกันปุ๊บเนี่ยเราจะได้สิ่งที่ต่างออกไปทันที
เออ
มือลองมือขวาเขาสิ ให้ได้อยู่แล้วล่ะแต่เอาละเอียดลงหน่อย มือขวาเก่งมากถูกใจเย็นๆครับค่อยๆสื่อสารสุนัขเนี่ย
มือขวา เก่งมาก
ถ้าสมมุติว่าทำให้เขาอารมณ์ balance เบิกบานแสดงว่าเราไม่ชอบทำอะไรมา <laughs> บังคับให้ชอบซะเลยวันนี้จำเป็นถามว่าทำไมจำเป็นครับเพราะว่าน้องหมาเนี่ยมันจะอาละวาดถึง3ขวบถ้าเราไม่ชินกับเขาไม่ทำให้เขารู้สึกอะบางที 2-3 ขวบอะน้องเขาอาจจะโดนต้อน
อืม
จะไม่เคยต้อนจะโดนต้อนคือเราต้องกันไว้
นั่งเรียบร้อยใช่
ใช่
แล้วไงต่อ
อยากทำอะไรทำลูกเอาขนมหมดแล้วก็พอแล้วก็พอตาหนูก็พอเลย
มือขวา มือซ้ายมือขวาไม่มือขวาเก่งมาก
อันนี้ก็โหดนะถ้าเอาจริงๆซ้ายขวาแล้วแทนที่จะให้ก็จะกลับไปซ้ายอีกรอบนึงน้องก็โหดดูหางนะครับอันนี้ถ้าถามผมว่าอันนี้คือจุดที่เราสนใจที่ผมบอกคุณพ่อกับพี่ไปตะกี้ว่า เวลาเราทำอะไรเนี่ยคือ eye contact focus จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกดีกับน้องๆเขาอ่ะเขาไม่แคร์ผมเลยนะ
อืมลืมไปแล้ว
เห็นไหมใช่มันจะลืมไอ้นี่เป็นสิ่งที่เราคือจะมองแล้วเวลามองเนี่ยจะสังเกตนะครับเขาจะมีมองอยู่2อย่าง1ถ้ามองแบบร้ายๆจะอย่างนี้มองจิก
มองมอง
ก้มหัวต่ำแล้วมองอย่างนี้แต่เมื่อกี้จะสังเกตว่าเขาอยู่กับน้องเขาเขามองแบบดีมองแบบดีคือ
มอง
eye contact คือจะยกหน้ามองเต็มครับ แล้วโอกาสที่จะเห่าผมจะน้อยลง
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ของฉันหรอและไอ้คนที่อยู่ด้วยตรงนี้ครับมันไม่ได้อันตรายนี่หว่าทุกอย่างมันยังโอเคบรรยากาศมันยังดี เนี่ยไม่เห่าแล้ว แต่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าพี่รู้จังหวะแบบตะกี้ครับเวลาญาติมาหรืออะไรมาเนี่ยเลยว่าเขามองแต่พี่
เออกล้าปล่อยเราก็กลัวเนาะ
มันต้องใช้เวลาพี่เพราะอย่างที่บอกคือผมให้พี่ลองสั่งนั่งแล้วอะไรเงี้ยที่ไปเรียนมา มันไม่กลัวพี่อะแบบครูอะ
อืม
พอมันไม่กลัวพี่แบบครูมันก็เลยแบบมันสั่งไม่ได้ไงแต่ตอนนี้พี่ต้องปรับเรื่องสติให้มันอยู่กับพี่ก่อน
แต่ดูหางดิหางไม่เกินหลังเลยเห็นไหมลักกี้นั่ง เก่งมากครับเห็นไหมไม่มีหนมละ คือมันจะเริ่มคล้อยตามครับเพราะมันรู้สึกบรรยากาศไม่ได้เป็นภัย
อืม
เนี่ยแล้วดูหางเห็นไหมหางไม่เกินเส้นหลัง ลักกี้นั่งลูก เก่งมากครับเห็นไหมผมอาศัยสอดแทรกจากครอบครัวพี่นี่แหละหมายถึงว่าตัวน้องๆพี่ๆเนี่ยที่เป็นคนทำเราจะพยายามให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยการไม่เห่าไม่งี่เง่าทุกอย่างมันสุดโลกสีชมพู แต่เราสดมีสีชมพูด้วยเหตุและผลนะ
อืม
เราจะไม่ได้สีชมพูทุกเรื่องเห่าก็ชมพู นั่งลงลูกนั่งลงครับเก่งครับ ยอมทำแต่ดูดีแต่พี่ลองสังเกตหูลึกๆอ่ะหูอย่างเงี้ยรู้มาก ทำไปงั้นๆน่ะ
รอหนมรอหนม
ใช่แต่อาจจะดูแบบโอ้ยเกวกแม่งอัศจรรย์ไม่ได้อัศจรรย์มันฉลาดมันหลอกผมอยู่ เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็เวลาเขาผ่อนใสครับมันมีอีกเรื่องนึงคือเวลาพี่ดูแววตาเขาถ้าแววตาเขามองแบบไม่ได้คิดอะไร แววตาเขาจะเป็นเชฟกลมแล้วตาดำครับจะใหญ่ แต่ถ้าเขาจ้องอ่ะตามจะหลีลงแล้วตาดำมันจะหด ให้พี่ดูตรงนี้ด้วยดูพี่ดูหู ลักกี้นั่งลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องน้องน้องอยู่ในมุมเดียวกับผมจะเห็นไอ้พี่ก็แอบดูได้เนี่ยเห็นไหมตามันจะใหญ่ครับ
แค่อยู่ตรงนี้เขาก็เปิดกันหมดแล้ว
แบบน้องคนที่เอามอเตอร์ไซค์ตะกี้ก็คือเห่าลั่นเหมือนกับตอนที่ผมอยู่ถูกตอนแรกถูกไหมแมวตัวนี้คือเขาพยายามลากลงพยายามดมอะไรไหมไม่ ก็
ก็เล่นงับขา
ก็ชอบเลย
งับขาเล่น
งับขา
เดินมาหาพี่ชมเขาแล้วค่อยหยิบขนมนี่พี่เรียกชื่อเลย
ลักกี้
มา
ลักกี้มา ลักกี้
นั่งพี่สั่งนั่ง
นั่งลง
เก่งมาก
เก่งมาก
เนี่ยพี่แพทเกือบเป็น reward training ละชมปุ๊บมือพี่เขา automatic ไปทันใช่พี่แพทเรียกเขาไป
ไปเลย ลักกี้มา
นั่ง
นั่ง
เก่งมาก
เก่งมาก
ถูก ใช่จังหวะสำคัญมากครับ ให้หนมทั้งทีเราควรได้แต้มครับอย่าเวลาพี่ซ้อมมันมีจังหวะท่าทางอะไรบ้างไหมคอยอะไรมีไหม
ซ้อมมีที่ว่าคอยเดินวนอะ
สี่ด้าน อันนี้คือจากที่เรียนหรือว่าทำตามคลิปผมเขาก็สอนเหมือนกัน
จากที่ไป ใช่ แต่ว่าทำได้เฉพาะในบ้าน
ตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
งั้นลองพี่ลองสั่งนั่ง
ลักกี้
เดี๋ยวพี่ชมก่อนดิ
เก่งมาก
เวลา ถามว่าทำไมพี่ต้องชมเวลาเขาทำอะไรอะครับให้ชมให้เขารู้สึกว่าให้เขามาถูกทางก่อนให้เขามั่นใจเหมือนกันว่าเอ้ยถ้ามาอย่างเงี้ยแสดงว่าแม่ใช่เก่งมาก
เก่ง อ่ะ เก่งมาก
พี่ใจเย็นนะพี่สั่งคอยขยับมาด้านข้างลองดูคอย
ลักกี้คอย
ขยับ ไม่บอกไม่ปุ๊บ
ไม่
อ๋อพี่ติดกระตุกโอเค
เออคอยคอยคอย
ขยับนิดเดียว กลับ ชม
เก่งมาก
คอยด้านหน้าคอย
ลักกี้คอย
ไม่
ไม่
พี่ติดกระตุก
เออไม่ต้องกระตุกใช่ไหม
ถ้าสมมติจะเอาเรื่องพฤติกรรมอ่ะห้ามกระตุกห้ามให้เขากลัว
อ๋อ
แต่ถ้า obedience คือเชื่อฟังคำสั่งอ่ะกระตุกได้เพื่อให้เขากลัวไม่ให้เขาขยับ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าไอ้คำว่ากระตุกกับไม่กระตุกอ่ะมันต่างกันตรงไหนมันจะมีผลถึงความไว้ใจพี่
นั่งลง
การมองกับความไว้ใจอ่ะมันสุนัขก็จะมองก็ต่อเมื่อเขาไว้ใจไง
คอยพี่คอยนะ
เดี๋ยว พี่สั่งคอยด้านนี้ใช่ไหมผมแนะนำให้พี่ถอยหลังคอยปุ๊บพี่ถอยหลัง
คอย
ถอยหลังมาก้าวหนึ่ง
กลับที่เดิม ชมเก่งมากอีกคอยสองทีคอย
เก่งมาก คอย
ขยับไม่
ไม่
ปุ๊บพี่กลับที่เดิมพี่เดินกลับที่เดิมไล่ลักกี้อยู่ที่เดิมพี่ต้องดึงกลับไป
มานี่
นี่เขาได้ยินโมไซค์ใช่ไหม
อืม
เอาใหม่คอยแล้วพี่ถอยหลัง คอย
ถอยไปไหน <laughs> คอ
ถอยหลังอ่ะพี่สั่งพี่พูดตามผมอะคอย
เอาใหม่
ดูหน้าเลย
พี่งงอ่ะ <laughs> พี่แพทงงอ่ะ
ก็พอมันไม่ได้อยู่ซ้ายแล้วงงลักกี้นั่งลง
เดี๋ยวมันก็อยู่เดี๋ยวไม่อยู่ซ้ายมันคืออะไรนี่ก็อยู่ซ้ายแล้วไง อ๋อหมายถึงว่าเธออยู่ข้างหน้าเหรออ๋อโอเค
ใช่ ลักกี้นั่งลง นั่ง
ชม
เก่งมาก
เริ่มใหม่คอยด้านข้างคอยเดี๋ยวผมจัดจังหวะให้ใหม่
คอย ไม่
ไม่ปุ๊บพี่กลับที่เดิมแล้วสั่งเขานั่ง
นั่งลง
เก่งมาก
เก่งมาก
คอย
คอย
ไม่
นั่ง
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 สั่งเลย
นั่ง เห็นอะไรแล้วเนี่ย
ใจมันเริ่มอันนี้เริ่มอิกนอ
เห็นหน้าพ่อ
นั่ง
พี่เอาหนมให้เขาดมเจแต่อย่าให้นะให้ดมไปเฉยว่าพี่มี
กี้
something
กี้ นี่
สั่งนั่ง
นั่งลง
คอย
คอย
ขยับ
ไม่
อันนี้เจ้านี่รู้มากนะพอดมหนมแล้วไม่ให้อ่ะหนีเลย
ไม่นั่งลง
พี่ดูหางตอนนี้พอให้ดมหนมปุ๊บหางเริ่ม confidence เห็นไหม
นั่งลง
แล้วพอผมชี้หน้าเริ่มมีการป้องกันตัวเห็นไหมคุกคามเห็นไหม
นั่งลง เก่งมาก ลักกี้
คอย
คอย
ด้านข้างขยับ กลับ ชมเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากของพี่ตะเกียบ monotone เก่งมากเสียงดังอย่างเดียวแต่มันไม่สูงไงมองเลยมองอันนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าผมตั้งอ่ะเขากลัวไหมถ้าเขาไม่กลัวก็โอเค ผมว่าไม่ได้ซีเรียสเลยนะเพราะว่าพี่สังเกตหางถ้าผมตั้งอ่ะแล้วหางยังอยู่เงี้ยคือไม่เกินหลังอ่ะแสดงว่ายัง balance อยู่คอย
คอย
ขยับกลับ ชมเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมาก
สั่งเขาเลย ขยับ eye contact
เก่งมาก
กลับก่อน กลับก่อนที่เดิม
เอาเหรอ
แล้วชม
เก่งมาก
แน่ edit เองอีกแล้วไม่หยอกหยอกถ้าไม่เห่าให้เรียกชื่อชม
ลักกี้เก่งมาก
นี่ไงพี่แพททำเยอะตลอด ถามว่าทำไมผมบอกให้ชมอ่ะเพราะว่าถ้าเขาไม่เห่าจะได้เรียนรู้ว่าไม่เห่ามาถูกทางแต่เวลาพี่ชมอ่ะพี่ห้ามก้มถามว่าทำไม
เอา
เพราะว่าเวลาที่น้องหมาเขาจะอ่านภาษาร่างกายเราด้วยครับเมื่อไหร่เราก้มเนี่ยเพราะว่าเราชื่นชมเราเอ็นดูเขาเราก้มถูกไหมแต่ถ้าพี่ก้มแล้วเขากำลังเรียนรู้แล้วเขามองอ่ะพี่เขาจะรู้สึกพี่ไม่
กลัวไม่ได้
balance
แบบ
คือเขาเวลาเหมือนเขาเจอพี่แล้วเหมือนเขาดื้อขึ้นอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วครูก็บอกว่าเนี่ยเพราะมีแม่
ไม่มี power แม่ไม่มี power พอ
ก็เนี่ยชอบพูดกันอย่างเงี้ยไอ้คนเจ้าของอะเสีย self หมด เป็นเหมือน pattern เลยอะต้องแบบโยนไปที่เจ้าของก่อนเจ้าของไม่ลงเยอะโอ้โหกูผิดแล้วเนี่ย
เออ ใช่เขาบอกว่าเสียงไม่หนักแน่น
อ่ะคราวนี้พี่ลองถามตรงนั้นแต่ผมเข้ามาเนี่ย ผมแทบจะไม่ให้พี่ตะโกนด้วยซ้ำถูกไหมเรากำหนดจังหวะคราวนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ
อืม
power นะมันเกี่ยวกับจังหวะที่เราปล่อยโอกาสให้เขาคิดและเชื่อไหม
น่ะทั้ง15 นาทีอะ
รถอย่างนี้มาจริงๆเห่าไหม
ไม่เห่าแต่ถ้าพี่คนนั้นลงมาคุยด้วยอะ
พี่ดึงดีๆดิพี่ดึงดีๆดิ
มันจะเห่า
พี่ต้องดึงดีๆอันเนี้ยพี่ปล่อยมันฟรีสไตล์ไม่รู้ตัวพี่ดึงกลับมาดิซ้ายมือซ้าย command ซ้ายมือ ซ้ายมือ
เห่าไหมพี่เล็ก
เห่าไหมต้องมีเห่า
เห่าเห่ากับพี่เล็กอะ
เลือกชื่อแล้วชมสิ
กี้นั่งลงเก่งมาก
เก่งมากโอ้โหพี่ลวน
เนี่ย
ชม
เห่าไหม
เห่าพี่หนู
ชมพี่ชมจนดิ
เก่งมาก
พี่แพทลวน พี่แพทต้องเก็บให้หมดเหนื่อยเข้าใจว่ามันล้าแหละมันเป็นเรื่องใหม่คราวนี้แต่อย่างที่บอกคือถ้ารู้ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับลงมาแล้วเขาไม่เห่าอ่ะพี่ต้องเก็บให้หมดอ่ะพี่คอย
เหนื่อยแล้ว
คอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
คอยเดินวน
คอย
ชม
เก่งมาก
พี่มีหนมไหม
มี
ให้เขาหน่อย
กี้
โอเค
อืม
ขยันและตรงจังหวะครับมันจะได้อะไรเยอะมาก
เก่งมาก
อืม
แต่ผมแนะนำว่า eye contact ตัวนี้สำคัญมากยกหน้ามอง
อืม
ถ้าเป็นไปได้อย่ากระตุกกระตุกปุ๊บพอมันกลัวเนี่ยมันจะกลายเป็นสั่งคอยแล้วมันกลัวเพื่อเราทำไปงั้นๆนะ
อืม
อืม
พอมันทำงั้นๆปุ๊บพี่ฝึกสัก10 ครั้งเนี่ยมันก็ได้แค่คำสั่งคอยแต่ไม่ได้ความเคารพ
อืม อืม
อืม
พอไม่ได้ความเคารพไม่ได้การมองเวลามีญาติๆหรือคนแปลกหน้ามามันก็ไม่มองพี่ไง มองก่อน ว่ายังไงกลัวไหม ถ้าไม่กลัวเขาไม่เห่าใครก็ได้ส่งสัญญาณลักกี้เก่งมากเขาก็รู้แล้วอ๋อคนยืนหน้าบ้านส่งของไม่ต้องเห่าก็ได้แก้ว
คนบอกว่า อะไรเดี๋ยวจะกัดแต่กระดิกหางให้
กระดิกหางคือ emotion หรืออารมณ์ 100% พี่
เออ
ยากพี่ผู้ชายลองสักนิดนึง พร้อมนะพี่1 2พี่กำลังหันหมุนทางนู้นเอาเลยใช่ครับ ใช่เดินช้าๆนี่แหละครับแล้วก็เดินกลับมาเหมือนเดินจงกรมเนี่ยครับเนี่ยมันจะมี eye contact ให้พี่กลับมายืนที่เดิมแล้วพี่ก็หยุดให้น้องหมาอยู่ซ้ายใช่ดึงเขาลงไปพี่ถูก eye contact เห็นไหมพี่สั่งคอยขยับไปด้านข้างครับคอยขยับเกาเครียด
คอย เกลียดคอย
เพราะเขารู้สึกว่าพ่อเขาไม่เคยบังคับ
เออคอย
คอยขยับ
คอย
กลับเลยแล้วชม
คอยเก่งมาก
ไม่ต้องให้ขนมนะพี่ขยับหลบหลังเขาเลยกลับชม
ไป เก่งมาก
คอยด้านหน้าครับคอย
ลักกี้คอย
หันหน้าของเขาถูกกลับ
คอย
ชม
เก่งมาก
ธรรมดาเห่าไหม
ไม่เหรอ
50
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
50งั้นชมเรียกชื่อชม
เก่งมากลักกี้เก่งมาก
ถูกอ่ะ อันนี้คือเหตุการณ์ด้วยพี่ต้องเลือกด้วยว่าถ้าสมมุติว่าไม่เคยเจออะไรอ่ะแล้วเขาไม่เห่าอ่ะ bookmark ไว้
อืม
เก่งมากลักกี้เก่งมากลักกี้ พี่ลองสั่งลักกี้นั่งเดี๋ยวผมขอต้อนทีนึงครับ
ลักกี้นั่ง นั่งลงลูกนั่งเก่งมาก
เก่งมากคอยเดินวนครับพี่
คอย
ขอด้านหน้าด้านหน้ามาหลัง
คอย
ใช่
คอย
นี่ eye contact
ร้อย
ชมครับ
เก่งมาก
1 2 3 4 5เรียกชื่อชมแล้วพี่ลูบหัวเขาสองที
ลักกี้เก่งมาก
ลูบหัวสองที 1 2อ่ะถามไอ้ตะเกียทำไมพี่แพทไม่มีทำไมบอกให้พ่อเขาทำมันเป็นการ release สมมติพี่ทำเสร็จปุ๊บอะพี่อย่าเพิ่งปล่อยให้พี่นับในใจ1 2โอ้พี่พอก่อนให้พี่ลูบสองทีพี่ไปตายอยู่แล้ว
เอาแล้ว
ว่าทำไมต้องแค่2ทีครับมันต้องการเป็นสัญลักษณ์ให้เขาชัดเจนว่าเอ๊ะมันจบแล้วมันเคลียร์แล้วลักกี้เข้าแล้วพี่ค่อยเปิด เดี๋ยวผมจะสอนเรื่องการใช้ชีวิตด้วยว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ ลักกี้พูดก่อนนะลักกี้เข้า
ลักกี้
แล้วพี่ค่อยเปิดประตู ถูกแล้วพี่ลองปล่อยเขาไปเลยปล่อยเขาอยู่ข้างในแล้วลองดูว่าผมอยู่ข้างนอกเขาจะเห่าไหมแค่นั้นแหละ